สวัสดีครับผม วันนี้ผมจะมาให้ดูนะครับ เหรียญหยดน้ำหลวงปู่ทวดนะครับ วัดช้างให้นะครับผม อันนี้ได้มาพร้อมคาถาแล้วก็ซองเดิมๆครับ เดี๋ยวจะแกะให้ดูนะครับผม ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ผมอันนี้ก็เพิ่งได้มานะครับ นี่นะครับ บริเวณด้านหน้าของเหรียญหยดน้ำนะครับ จะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ ผมเดี๋ยวจะกลับให้ดูนะครับ นี่ครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นอาจารย์ทิมนะครับ ผม นี่ อันนี้ตอกโค้ดลันเลขเลยนะครับ เลขสี่สิบสี่นะครับ นี่ครับ สวยๆครับ สี่สิบสี่ ครับเลข ครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นคาถากำกับนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะครับ นี่เก่าๆเลยนะครับ ครับสำหรับเหรียญหลวงปู่ทวดพิมพ์หยดน้ำนี่นะครับ อันนี้พุทธาภิเษกใหญ่นะครับ มีเกจิสายใต้นี่ร่วมเสกหลายท่านเลยนะครับผม ครับ และที่สำคัญที่สุดนะครับ อันนี้เป็นของวัดช้างให้โดยเฉพาะเลยนะครับผม ท่านก็จะเชิญดวงจิตของหลวงปู่ทวดนะครับ นี่ครับปลุกเสกมามาร่วมปลุกเสกครับ ภายในเหรียญอันนี้ก็จะมีวิญญาณของหลวงปู่ทวดเลยนะครับ พูดกันง่ายๆครับ อันนี้เป็นตำรับของวัดช้างให้นะครับ ที่เขาจะทำกันอย่างนั้นนะครับ ทุกเหรียญนะครับ อัญเชิญวิญญาณหลวงปู่ทวด ลงมาสิงสถิตนะครับ เป็นของดีนะครับ ผมที่ราคาไม่ได้แรงนะครับ ผมเห็นอย่างนี้ก็แค่หลักร้อยกลางๆนะครับ เก็บพระแบบนี้ดีกว่าครับ ผมเชื่อผมเถอะครับ ผมพุทธคุณนี่สูงส่งเลยนะครับ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับ จังหวัดปัตตานีนะครับ ขอบคุณครับ